ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน พฤหัสนะครับเนาะพฤหัสที่สิบห้า ธันวาคมหกห้านะครับเนาะมื้อครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อเลขไทยเฮาออก กับเลขลาวนะครับเนาะ พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพนะครับ เพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้ม แล้ว เซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนกทมนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนกทมนะครับเนาะส่งมาให้ เร็วนะครับเนาะ วัน วันศุกร์นะครับ เอฟ ซี เนาะวันศุกร์ที่สิบหก สิบหก ธันวาคม หกห้า ลาวพัฒนา เซียนกทม โอ้ <laughs> อากาศหนาวครับ เอฟ ซี เริ่มหนาวมาได้สองมือแล้วทั้งบ้านพ่อแต้ม เขียนหนังสือทั้งสั้นพร้อมนี่ <laughs> เซียนกทมนะครับเนาะ บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด หกกับเจ็ดครับ เอฟ ซี จับคู่บนนะครับเนาะ จับคู่บน หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง วันนี้หกนี้หาย <laughs> เหล็กลาวพัฒนา เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองครับ ส่วนตัวเน้นเพิ่น เน้น หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองครับ เอฟ ซี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ครับเน้นให้หาหาง กับก็คือเก่าแล้วนะ เอฟ ซี เนาะเบิ่งเอาได้อครับเด้อมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำตัวเพิ่นบ่เน้นนี่ก็เบิ่งมักเฮาก็เอานำเนาะครับเนาะ ครับนี่คือบน นี่ล่างครับ ล่าง ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด สองกับสาม ครับนี่คือล่าง ล่างวิ่งลูด สองกับสาม จับคู่ล่างเนาะครับเนาะ มี สองหก สองเจ็ด สองแปด ครับนี่คือหลักสอง หลักสาม สามหก สามเจ็ด สามแปด หลักสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เตรียมตูดมานำเนาะครับน้องพันบอนบ่ ส่วนตัวเน้นครับ เน้นที่สองหก สองแปด สองเจ็ดเพิ่นว่าออกแล้วเพิ่นบ่เน้นให้เนาะ เอฟ ซี เน้นสองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด ครับเน้นให้หาหาง แต่ว่าส่วนตัวบ่เน้นนะครับเด้อส่วนตัวบ่เน้นเฮามักเฮาก็เบิ่งเอา เอฟ ซี ครับ แล้วเฮาก็อย่าลืมกลับตัวพร้อมเนาะ เอฟ ซี เนาะ พอเลขลาวนี่ พอเตรียมเข้าใจดี พอเตรียมก็ บางเทื่อมันมันบ่ได้เลขบ่ได้ปักหลักเนาะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเซียนกทมเลข เลขเพิ่นงวดที่ผ่านมาก็ จับ จับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งมันบ่พลาดเนาะครับเนาะเลขวิ่งบนก็วิ่งสองก็ถือว่าเข้าสองเจ็ด ล่างวิ่งรูดห้ากับหกก็เข้าหกเนาะครับเนาะหกนี่ไปทั้งบนทั้งล่าง คันเฮาวิ่งเฮารูดออกก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกธันวาคมหก ห้าเนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนกทม สัตว์บ่ครับ เอฟ ซี ครับ เป็นมั่วๆ นี่ครับก็ได้ส่งไม้พ่อแต้มนะครับเนาะ เซียนกทม ครับบนวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเน้น หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ครับ พ่อแต้มมาลงให้เนาะครับเนาะ ส่วนล่าง ล่างวิ่งรูดสองกับสามจับคู่ สองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเน้นสองหกสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับ เซียนกทมวันที่สิบหกนะครับเนาะนะครับ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เซียนกทมหลายๆนะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแต้ม นะครับเนาะ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อวันที่สิบหกบ่ว่าจะเป็นเลขไทย เลขลาวเนาะครับเนาะมื้ออื่น รุ่นเลขไทยแล้วแล้ว สองทุ่มครึ่งก็ รุ่นเลขลาวอีกเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนา ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอ อวยพรให้ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อให้โชคให้หมานใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะทั้งเลขไทยเลขลาวเฮาขอให้โชคๆมันๆได้เงินได้ทองกันเนาะครับเนาะ พอได้ไปเที่ยวปีใหม่กัน ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม